อ่ะ สวัสดีจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้หนึ่งฮักสองเฮาพามากินข้าวปุ้นน้ำซั่ว เครื่องแน่นๆ ปลาร้าต้มพี่น้อง เฮ้ย ผักแกล้มก็มี บักเขือ ผักกาด ผักกาด กับคะน้าพี่น้อง ซั่วใส่บักเขือเทศเหลือง ใส่บักถั่ว อุ้ยพี่น้อง พริกนี่บ่ต้องว่าถึงพี่น้องจ๋า บ่เผ็ดบ่กินซั่นเด้ <laughs> เผ็ดก็กินบ่ได้ บ่เผ็ดก็บ่กินพี่น้อง เอาจั่งอีกคนเฮา มา คุณนาย ซิมบ่ ให้ชิม อ่ะ ชิมให้หน่อย อ่ะ
เดี๋ยวไปเอาถ้วย
เอาถ้วยอะ เอาถ้วยว่าซั่นว่า โอ้ย น้ำแตกน้ำแตนอยู่ เหี่ยแตกซะพี่น้อง